การเจริญสมาธิการสร้างสติสร้างสมาธิให้มีให้เกิดขึ้นในกายในใจของเรา วางกายของเราให้สบาย วางใจของเราให้สบาย ถ้าใจของเรายังนึกคิดปรุงแต่งอยู่ เราก็พยายามหยุด ดับความกังวลดับความฟุ้งซ่านต่างๆออกไปให้หมด ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้อง แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว กายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นใจของเราก็สงบนิ่งขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา นี่แหละให้เราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา อันนี้เป็นการย้ำเป็นการเตือน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวหรือว่าได้เจริญสติให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง พยายามฝึกฝนให้เกิดความเคยชิน ทุกอิริยาบถ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็พยายามสร้างความรู้สึกตัว สติก็ตั้งมั่นขึ้นอยู่กับปัจจุบัน นิวรณ์ความเกียจคร้านก็คลายลงไป สติของเราก็ตั้งมั่นขึ้นรู้เท่าทันกายรู้เท่าทันจิต จะทำอะไรจิตของเราก็ยังปกติอยู่ สติก็จะพากาย ลุกเดินยืนนั่งนอน ทำกิจวัตรประจำวันของเรา จิตก็นิ่งอยู่ในสมาธิอยู่ เราต้องรู้จักทำความเข้าใจทุกอิริยาบถ ทุกคนก็มีบุญ จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกคนก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาก่อน ถ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาไม่ได้สร้างบุญกันมาก็ยากที่จะได้เกิดมา ในเมื่อพวกเราเกิดมาแล้ว พวกเราก็ได้ปฏิบัติธรรม โดยที่พวกเรายังไม่รู้ว่าตัวเองได้ปฏิบัติธรรม มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกายจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ ผ่านกาลผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ผ่านสุขได้รับการศึกษาได้รับการเรียน รู้จักบาปบุญคุณโทษ มีความเสียสละรู้จักรับผิดชอบ บางคนบางท่านก็สร้างอานิสงส์มาดี เกิดมาในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ฝักใฝ่ในบุญในกุศล สมมุติก็ไม่ได้เดือดร้อน ได้รับการศึกษาได้รับการเรียน อันนี้สร้างบุญสร้างอานิสงส์มาดี บุญอยู่ปัจจุบันเราก็ได้มาเพิ่มมาเสริมมาเติมมาแต่ง มาสร้างขึ้นมาอีก ทั้งทางด้านสติทางด้านปัญญา ทางด้านศรัทธาน้อมกายน้อมใจของเราเข้ามา เชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัย เชื่อมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ แล้วก็มาทำความเข้าใจสร้างขึ้นให้มีให้เกิดขึ้นในใจของเรา การเจริญสติลักษณะของสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าเราจะไปนึกไปคิดเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มาทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาโลก ภาษาธรรมภาษาโลกสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นลักษณะอย่างไรความหมายเป็นอย่างไร การเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างไรการควบคุมจิตของเราเราควบคุมจิตของเราได้ระดับไหน ลักษณะของจิตที่สงบลักษณะของจิตที่ปกติเป็นอย่างไร เวลาจิตเกิดอาการแล้วจิตส่งออกไปข้างนอกเป็นลักษณะอย่างไร เวลาความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตหรือว่าอาการของขันธ์ห้าผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต เขาเริ่มก่อตัวอย่างไรจิตของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมกับความคิด ในลักษณะอย่างไรถ้ากำลังสติหรือว่าความรู้ตัวของเราต่อเนื่อง เราก็จะรู้เท่าทันถ้าเรารู้ไม่เท่าทันเราก็รู้จักควบคุมเอาไว้ ควบคุมกายควบคุมวาจาแล้วก็ควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ ถ้าเราหมั่นสังเกตหมั่นควบคุมหมั่นวิเคราะห์อยู่อย่างนี้อยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆเราก็จะเห็นชัดเจน รู้จิตชัดเจนรู้ความคิดชัดเจน ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้เมื่อไร เราตามทำความเข้าใจแล้วก็จะรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้านี่แหละเขาเรียกว่ารอบรู้ในโลกโลกภายในของเรา ส่วนมากเราจะไปรอบรู้ตั้งแต่โลกภายนอกโลกธรรมภายนอก ซึ่งจิตก็ส่งออกไปภายนอกตลอดเวลาในหลักธรรมนั้นท่านให้จิตรับรู้ ชำระสะสางกิเลสออกจากใจของเรา ตามสภาวะเดิมจิตของทุกคนนั้นสะอาดไม่มีกิเลส กิเลสนี่มีมาทีหลังเพราะว่าโมหะความหลงความไม่รู้ ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ที่หลงวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ เราต้องทำความเข้าใจกับวิบากกรรมเสีย กรรม อาการของขันธ์ห้านั่นแหละคือตัวกรรมมาปรุงแต่งจิตของเราให้ได้ หลงอยู่ หมุนเป็นวงกลมอยู่ถ้าเราแยกได้เมื่อไหร่เราก็ตัดวงกลมเหมือนกับได้ตัดวงกลม ตามทำความเข้าใจแล้วก็ละกรรมกรรมเก่าก็ตามไม่ทัน กรรมใหม่กรรมอยู่ปัจจุบันคือการกระทำ เราก็สร้างแต่กุศลกรรมสูงขึ้นไปเราก็ไม่ยึด สร้างเพื่อให้เกิดประโยชน์ เราก็จะอยู่เหนือกรรมเหนือบุญเหนือบาป ละอกุศลเจริญกุศลแต่ไม่ยึด เราก็จะอยู่กับบุญตลอดเวลา กายก็เป็นบุญวาจาก็เป็นบุญใจก็เป็นบุญ อยู่ที่ไหนก็เป็นบุญ ถ้าใจของเราเป็นบุญแล้ว รู้จักสร้างอานิสงส์สร้างตบะบารมีให้แก่กล้า ศรัทธาของเราเต็มเปี่ยมความขยันหมั่นเพียรของเราเต็มเปี่ยม มีสัจจะกับตัวเราเอง ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น มองโลกในทางที่ดีคิดดีขยันหมั่นเพียรทั้งภาระหน้าที่สมมุติต่างๆทำความเข้าใจกับสมมุติอยู่กับสมมุติไม่ให้สมมุติเขาครอบงำอยู่อย่างอยู่ดีมีความสุข กายของเรานี่แหละก้อนสมมุติไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนหรอก กายของเรานี่แหละก้อนธรรมกายของเรานี่แหละก้อนบุญ ก้อนกรรมก้อนบุญ พยายามเน้นลงอยู่ที่กายการได้ศึกษาการได้รู้เรียน การได้อ่านการได้ฟังทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม อันนั้นเป็นแค่เพียงแผนที่ชี้แนะแนวทางให้ เราต้องพยายามเดินเดินในที่นี้หมายถึงการสร้าง สติสร้างปัญญา ปัญญาน้อมก็ไปสำรวจตรวจตาดู จิตของเรารู้กายรู้จิตรู้จักทำความเข้าใจสำรวจกายของเราทำหน้าที่อย่างไร ทวารทั้งหกของเราทำหน้าที่อย่างไร ถ้าเราหมั่นวิเคราะห์ตัวเอง เราจะสนุก สนุกในการสำรวจในการทำความเข้าใจยิ่งเราแยกรูปแยกนามได้เมื่อไรยิ่งจะสนุกใหญ่ ทำไมถึงว่าสนุกเพราะเรารู้เท่าทันกิเลส กิเลสตัวไหนมันจะมาหลอกเรา ความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยาก ความยินดียินร้าย ต่างๆกิเลสหยาบกิเลสละเอียด มันจะมาหลอกเราในลักษณะอย่างไรถ้าเราพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ อย่าไปปิดกั้นตนเองเด็ดขาด พยายามให้กำลังใจตัวเราตลอดเวลาขยันหมั่นเพียร สะสาง ให้เรียบร้อยเสียขณะที่เรายังมีกำลังอยู่อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง การศึกษาการค้นคว้าการสำรวจการทำความเข้าใจการเจริญรักษาศีลการเจริญสติการเจริญสมาธิ ความหมายก็อยู่ที่เพื่อที่จะละกิเลสขัดเกลากิเลสออกจากใจของเราให้หมด ถึงจะคล่ำเคร่งมากมายถึงขนาดไหนเราก็พยายามละกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมด ทุกคนมองข้ามในสิ่งเล็กๆน้อยๆการเกิดของจิตเป็นอย่างไรการเกิดของความคิดเป็นอย่างไรถึงความคิดนั้นไม่มีกิเลสก็ช่าง เราก็ต้องพยายามตามทำความเข้าใจให้เรียบร้อย แม้ตั้งแต่การหายใจเข้าออกตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา เรามีความรู้ตัวที่ต่อเนื่องแล้วหรือยัง เราได้จะสร้างความรู้ตัวได้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง เราพลั้งเผลอไปสักกี่เที่ยว ส่วนมากจะไม่ค่อยได้สร้างกัน จะเอาตั้งแต่ปัญญาอย่างเดียว มันก็เลย กระโดดข้ามฐานภายในของจิตไปเสีย บางทีปัญญาก็เกิดจากจิตเกิดจากขันธ์ห้าซึ่งเขารวมกันไปบางทีก็เกิดจากจิตของเราโดยตรง ที่ส่งออกไป อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติแต่ในระดับของวิมุตติแล้ว เราต้องแยกต้องคลายต้องทำความเข้าใจแล้วก็ละ ชำระสสางกิเลสออกจากจิตจากใจของเราให้มันหมดปัญญาฝ่ายเกิด ฝ่ายทำความเข้าใจฝ่ายละฝ่ายดับ ฝ่ายทำความเข้าใจฝ่ายเอาไปใช้ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะได้ฟังธรรมะตลอดเวลารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เรา อยู่ในอิริยาบถไหนเราก็จะได้ฟังธรรม เพราะว่าเราทำกายของเราให้เป็นวัดเสียแล้วทำใจของเราให้เป็นวัดเสียแล้วเป็นพระเสียแล้ว อยู่ไร่อยู่นาอยู่ที่ทำการทำงานเราก็จะได้ฟังธรรม เอาการงานเป็นการปฏิบัติธรรมทำงานไปด้วย ละนิวรณ์ไปด้วยละความเกียจคร้านไปด้วยสร้างความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ให้มากๆ ใจของเราก็ได้พักผ่อนขณะที่ทำการทำงาน ก็พยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ก็พิจารณาเหมือนกันหมดเพราะทุกคน มีจิต มีวิญญาณมีกายเนื้อเหมือนกันหมด เดินในทางเส้นเดียวกัน แต่จะถึงช้าหรือถึงเร็วเท่านั้นเอง บางคนก็ช้าบางคนก็เร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปบังคับเขี่ยวเข็นไม่ได้ ก็ว่าเขาจะเป็นไปตามกฎของเขา ขอให้เราสร้างบารมีให้เพียงพอ สร้างบารมีทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มาเจริญสติกำลังสติของเรามีเพียงพอ เราก็คงจะแยกรูปแยกนามได้ เราจะไปเร่งทำด้วยความทะเยอทะยานอยากที่เกิดจากกิเลสไม่ได้เด็ดขาด เหมือนกับเราปลูกต้นไม้เราปลูก ต้นไม้วันแรกเราจะเร่งให้เขาออกดอกออกผลเลยทีเดียวก็ยังไม่ได้ เราต้องหมั่นรดน้ำหมั่นดูแลหมั่นพรวนดินดูแลรักษาเขาให้ดี เขาเติบโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้ดอกได้ผลเราก็ต้องได้การประพฤติปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เราก็ต้องพยายามหมั่นสำรวจหมั่นตรวจตรา หมั่นแก้ไขหมั่นปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาทั้งภาระหน้าที่สมมุติถ้าสมมุติของเรายังเดือดร้อนอยู่มันก็ยากที่จะฝึกหัดปฏิบัติจิตได้ ไหนกายก็หิวไหนครอบครัวก็ลำบากไหนสิ่งโน้นก็ยังไม่พร้อมสิ่งนี้ก็ยังไม่พร้อม การประพฤติปฏิบัติจิตมันก็ไปยากลำบาก เราก็ต้องพยายามทำสมมุติให้บริบูรณ์ ความเป็นอยู่ของเราก็บริบูรณ์แล้วก็จะส่งผลถึงจิต กายวิเวกเป็นอย่างไรจิตวิเวกเป็นอย่างไร สถานที่สัปปายะเป็นอย่างไร เราก็ต้องพยายามศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เสีย ถ้าจิตของเรารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วเขาไม่เอาหรอกทุกข์แม้แต่การเกิดเขาก็ไม่เอา จิตส่งออกไปข้างนอกก็เรียกว่าจิตเกิด มันก็จะเข้าสู่หลักของอริยสัจ นิโรธการดับการทำความเข้าใจด้วยสติด้วยปัญญามรรคก็จะตามมา มันก็ไม่เหลือวิสัยลบ บุคคลที่มีสติมีปัญญาฟังนิดเดียว รู้แนวทางแล้วไปเร่งทำความเพียร การสร้างสติที่ต่อเนื่องเป็นอย่างนี้เรารู้ไม่ทันการเกิดการดับของจิตการเกิดการดับของขันธ์ห้า เราก็ใช้สมถะเข้าไปดับเริ่มใหม่ เริ่มสังเกตตัวใหม่ที่จะเข้ามา สังเกตไม่ทันเราก็รู้จักดับ จะควบคุมเอาไว้จนกว่าจะแยกได้เมื่อไหร่นั่นแหละสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงก็จะเปิดทางให้ พอเปิดทางให้เมื่อไหร่กำลังสติของเราก็ต้องตามทำความเข้าใจทุกวิถีทาง ถ้าเราไปปล่อยปละละเลยเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีกนั่นแหละ เราต้องพยายามสร้างความเป็นกลางคือความว่าง ให้มีให้เกิดขึ้นในกายในใจของเรา ความว่างความเป็นกลางนั่นแหละคือองค์ธรรมนั่นแหละคือธรรมคือเครื่องตัดสิน ไม่เข้าข้างตัวเองไม่เข้าข้างคนอื่นเราก็จะมองเห็นความถูกต้อง ตราบใดที่เรายังแยกรูปแยกนามไม่ได้จิตของเราก็ยังอยู่ในกองกุศล เดี๋ยวพยายามทิ้งกองกุศล พยายามสร้างกองกุศลเอาไว้คือสร้างบุญเอาไว้ บุญก็จะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องนำพาเป็นอุคนิมิต ของทุกคน ถึงจิตจะหลุดพ้นถึงจิตจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเราก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในโลกนี้แล้วก็ประโยชน์ในโลกหน้าเอาประโยชน์ในโลกปัจจุบันให้ได้เสียก่อน เราทำปัจจุบันดีอนาคตก็จะออกมาดี ถ้าเราอยากจะรู้ตัวเราดีเราก็พยายามสำรวจดูอดีตเราทำอะไรก็จะส่งผลถึงปัจจุบัน ปัจจุบันเราทำอย่างไรก็จะส่งผลถึงอนาคต พยายามละอกุศลแล้วก็เจริญกุศลให้มากๆให้ได้ครบทุกอย่าง ทั้งการเจริญสติการเจริญสมาธิการรักษาศีลการทำความเข้าใจ เรารักษาศีลไปเพื่ออะไรเราเจริญสติเจริญสมาธิไปเพื่ออะไร จุดมุ่งหมายของการสำรวจการชำระสะสางกิเลส เราก็จะถึงเมื่อเราถึงแล้วเราก็จะรู้เอง ไม่มีใครประกาศให้เราก็เรานั่นแหละประกาศเองรู้เองเห็นเองทำความเข้าใจได้เอง ขณะที่เรายังไม่รู้จักแนวทางเราถึงได้แสวงหาค้นคว้า ที่โน่นบ้างที่นี่บ้างเป็นการสร้างบารมีให้กับตัวเรา ถ้าถึงเวลาแล้วก็ย่อมจะเข้าใจ เราฝักใฝ่ในธรรมเราย่อมจะรู้ธรรมฝักใฝ่ในโลกเราก็ย่อมจะเห็นโลก ตามความเป็นจริงโลกกับธรรมก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละสมมุติกับวิมุตติก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ จิตกับกายเขาก็อาศัยกันอยู่ เมื่อกายแตกดับนั่นแหละเขาถึงจะได้ไปจริงๆแต่เวลานี้เรามาทำความเข้าใจด้วยสติด้วยปัญญา สร้างความรู้ตัวเข้าไปแยกแยะด้วยสติด้วยปัญญาให้รู้เห็น ตามความเป็นจริง ถ้าหมดลมหายใจเมื่อไหร่นั่นแหละเขาถึงจะได้แยกออกจากกันจริงๆการได้ยินการได้ฟังการได้ อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมการเริ่มลงมือจริงๆแล้ว บางคนบางท่านก็ลงมืออยู่แต่ยังไม่ต่อเนื่องเราพยายามทำให้ต่อเนื่อง ตัวสุดท้ายตัวการเจริญสติการเจริญสมาธิการควบคุมจิตควบคุมอารมณ์การแยกรูปแยกนามคลายความหลงคลายโมหะ ตรงนี้แหละคนเราไม่ค่อยจะสนใจกัน เพราะว่ากิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาก็หาเรื่องมาฉุดมารั้งเอาไว้สารพัดอย่างที่เขาจะฉุดจะรั้งเอาไว้ ถ้าเราไม่มีความขยันมันเปลี่ยนจริงๆก็ยากอยู่เหมือนกัน ถ้าวิบากกรรมสมมติไม่คลายมันก็ยากอีกนั่นแหละ เราก็ต้องพยายามต่อสู้ แก้ไขปรับปรุงตัวเรารู้จักใช้ตัวเราให้ได้ รู้หาเหตุหาผลทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลหมด ไม่ใช่ว่าจะไปนึกดุนเราเอาตามกิเลสของตัวเรา ให้เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามให้รู้ให้เห็นเสียก่อนท่านถึงบอกให้เชื่ออีกครั้ง ให้เดินตามทางเส้นนี้นะ เราเดินตามทางที่ท่านบอก ถ้าถึงจุดหมายแล้วแยกรูปแยกนามได้แล้วหมดความสงสัยหมดความลังเล มีตั้งแต่จะเร่งทำความเพียรให้ถึงจุดหมายปลายทางช่วงที่เรายังแยกรูปแยกนามไม่ได้ มีตั้งแต่นิวรณ์ธรรมต่างๆมากางกั้นเอาไว้เพราะกิเลสมารต่างๆหยาบๆละเอียด มาปิดกั้นเอาไว้ เพราะกิเลสมารเขาก็ไม่อยากจะให้จิตของเรา ตกไปสู่กระแสธรรม ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้ฝืนอารมณ์ฝืนความคิดจนจิตตกกระแสธรรมเป็นธรรมชาติในการดูในการรู้ ในการละกิเลสแล้วก็ ช่วงนั้นแหละจะสนุกต้องพยายามกันนะสร้างความรู้สึก รับรู้การหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องกันสักพักสักระยะหนึ่งเสียก่อนนะถึงเราไม่ได้สร้างก็ให้สร้างขณะที่นั่งอยู่นี่แหละ ให้ระลึกรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกของเราให้ต่อเนื่องกันให้เป็นธรรมชาติที่สุด อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราอย่างเดียว เหมือนกับนายประตูทวารที่คอยสังเกตว่ารถคันไหนจะวิ่งเข้าก็ รับรู้อยู่รถคนไหนจะวิ่งออกก็รับรู้อยู่อะไรจะเข้าจะออกก็รับรู้อยู่ เราพยายามสร้างให้เกิดความเคยชินทุกเรื่องในชีวิตเราต้องแก้ไขตัวเราเองหมดตั้งสติระลึกรู้การหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องกันสักพักระยะหนึ่งซะก่อนนะ